เอาเลย ครับรถ รถใช้งานปกตินะครับ แท็กสวยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้รถขุดนะครับ เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสาม นะครับ รถคันนี้ดาวอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบแปด บาทผ่อนอยู่ยี่สิบสี่เดือนนะครับ นะครับ เอล ดี นะครับ เอล ดี นะครับ ระบบไฮดรอลิกทุกอย่างดีหมดนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้ดาวอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบแปด บาทผ่อนยี่สิบสี่งวดนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่เครื่องเกียร์เดินปกตินะครับ เอล ดี นะครับ หมุนซ้ายขวาปกตินะครับ